มาต่อกันที่สันสตอแมนจากไทยโพสต์ครับ สันสตอแมน สแกนสมองของรัฐมนตรีพาณิชย์ครับ แต่เริ่มต้นที่ทักษิณชินวัตร ก่อนจะไปถึงคนหัวใส สันสตอแมนเขียนคอลัมน์ด้วยบทความชื่อ ปัญหาข้าวแก้ง่าย เนี่ยครับ เริ่มต้นชื่อทักษิณหราเลยต้องถอนชื่อทักษิณออกก่อนไหมครับเนี่ย <laughs> ต้องถอนชื่อทักษิณออกก่อนไหมครับเนี่ย นะ อ่ะ มา ดูซิว่าสันสตอแมนเขาว่าอย่างไรกัน ปัญหาข้าวแก้ง่ายโดยสันสตอแมน บอกทักษิณเนี่ยตัวปัญหาจริงๆดูสิทำตัวเป็นผู้มากบารมีเหนือรัฐบาล ตั้งตนเป็นสทรเสือกทุกเรื่อง แต่พอฝ่ายค้านบรรจุชื่อในญัตติอภิปรายไม่ไว้วางใจนายกแพทองธารเข้าหน่อยปัญหาก็เกิดฉับพลัน ทำให้ประธานสภาผู้แทนราษฎรกับฝ่ายค้านต้องเปิดวิวาทะเข้าใส่กันทันทีและนี่จะลงเอยอย่างไรก็ไม่รู้ อ๋อแต่ที่รู้ที่เห็นตอนอยู่ข้างเวทีขอบสนามละเก่ง เก่งจนได้ฉายาคนหัวใส แต่พอได้ขึ้นเวทีลงสนามบริหารงานในตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ คุณพิชัยนริพพันธ์ กลับตอบกระทู้ถามสดปัญหาราคาข้าวตกต่ำว่าการแก้ปัญหาระยะยาวมีโจทย์ให้มีรายได้ที่มากขึ้น กระทรวงพาณิชย์ได้หาพืชอื่นเพื่อสร้างรายได้ ผมไปญี่ปุ่นทราบว่าต้องการกล้วยนับล้านตันต่อปีในประเทศไทยมี 8,000 ตัน และมีโควต้าส่งออก 2,000 ตัน หากเร่งให้ชาวนาหรือเกษตรกรปลูกกล้วยส่งญี่ปุ่นผมคำนวณแล้วผลตอบแทนต่อไร่อยู่ที่หลักแสนบาทจึงได้นำทูตพาณิชย์ญี่ปุ่นและผู้นำเข้าจากญี่ปุ่นนำกล้วยมาทดลองปลูกที่จังหวัดนครราชสีมา 150,000 ต้น ทดลองให้ประชาชนเห็นว่าได้ผลตอบแทนที่สูงกว่าจริงเพื่อให้ชาวนาปลูกพืชที่มีราคาสูงขึ้นเพื่อให้มีรายได้ที่ยั่งยืนเป็นสิ่งที่กระทรวงพาณิชย์ทำ และหาผลผลิตเกษตรที่สร้างรายได้ให้ชาวนาเพื่อความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น คุณสันสตอแมนบอกก็ไม่อยากจะขำแต่ก็อดไม่ได้ และไม่ได้ขำที่คุณพิชัยให้ชาวนาหันไปปลูกกล้วย แต่ผมขำคนที่มีอำนาจซึ่งไม่ใช่นายกอุ๊งอิ๊ง แต่งตั้งให้คุณพิชัยเป็นรัฐมนตรีพาณิชย์ต่างหาก อย่างคุณพิชัยเนี่ยพูดแบบคนใต้ก็ประเภทดังแต่ท่อล้อไม่หมุน อยากรู้หมายถึงอะไรลองให้เต้นณัฐวุฒิใสเกื้อที่อยู่ใกล้ๆช่วยแปลก็แล้วกัน ดังแต่ท่อล้อไม่หมุนว่ะ ส่วนคนหัวใสนั้นจะเป็นการมอบ ยกยอให้ด้วยเพราะมีสติปัญญาความรู้ความสามารถหรือคนเขามองจากอะไรคุณพิชัยก็ลองส่องกระจกดูเอาเองเถอะนะ อย่างไรก็ตามการปลูกกล้วยเป็นสิ่งที่ควรสนับสนุนและส่งเสริม เหมือนกับที่อดีตนายกลุงตู่บอกให้ทหารปลูกผักชีตอนนู้นนั่นแหละ เพราะที่สุดมันก็ได้ประโยชน์ทั้งนั้นไม่ใช่เรื่องน่าขันหรือเยาะเย้ยหยัน เพียงแต่การจะให้ชาวนาหันไปปลูกกล้วยแทนคุณพิชัยต้องคิดให้มาก เนื่องจากกระดูกสันหลังของชาติใช่ว่าจะพูดเอาเท่ซะที่ไหนหากแต่ได้เป็นส่วนค้ำจุนให้ชาติดำรงอยู่ได้แต่โบราณกาล จู่ๆคุณพิชัยจะให้ชาวนาเปลี่ยนไปทำอาชีพอื่นนั้นมันดูจะเป็นเรื่องยาก ยากกว่าการหันไปทำอาชีพเป็นนักการเมืองเป็นสสเป็นรัฐมนตรีและเป็นนายกผีผลัดอยู่นะ ฉะนั้นคุณพิชัยก็ไม่เห็นจะต้องแก้ตัวลิ้นพันกันไปทำไม แนะนำให้ปลูกกล้วยก็ดีแล้วดีกว่าขายข้าวไม่ได้แล้วหันไปเปิดคาสิโนเอาพนันออนไลน์ใต้ดินขึ้นมาอยู่บนดินแทน อย่างนั้นสิถึงเรียกว่ารัฐบาลโง่อับจนปัญญา ปล่อยให้บริหารต่อไปก็มีแต่จะเกิดความวิบัติชิบหายกับประเทศชาติและประชาชน อีกอย่างคุณพิชัยได้พูดชัด เร่งให้ชาวนาหรือเกษตรกรปลูกกล้วยป้อนญี่ปุ่น แล้วมาทำเป็นพลิ้วชาวบ้านเขาก็จะยิ่งนินทาเอา นอกจากหัวใสแล้วยังลื่นไหลมันแผลบเชียวนะท่านรัฐมนตรี แล้วที่พูด เพื่อสนับสนุนเกษตรกรให้มีรายได้ที่ดีขึ้นกระทรวงพาณิชย์จึงเชิญชวนประชาชนให้บริโภคข้าวมากขึ้น เพื่อช่วยเหลือชาวนาไทยให้สามารถขายข้าวได้ในราคาที่เป็นธรรม นั่นนะ ท่านรัฐมนตรีคงไม่รู้กระมังปัจจุบันคนเขาจะกินข้าวน้อยลงยิ่งเฉพาะมื้อเย็นด้วยแล้วไม่ว่าจะวัยผู้ใหญ่ผู้สูงอายุหรือวัยที่ดูแลสุขภาพเขาแทบจะไม่แตะกันเลย จึงเป็นเรื่องยากอีกแหละที่คุณพิชัยจะแก้ปัญหาราคาข้าวด้วยการขอร้องวิงวอนให้คนไทยกินข้าวกันให้มากๆเพื่อช่วยเหลือชาวนาได้ขายข้าวในราคาแพงขึ้น แต่จะเป็นเรื่องง่ายถ้าเผื่อจะได้เปลี่ยนตัวรัฐมนตรีที่มีความรู้ความเข้าใจถึงกลไกตลาดข้าวที่แท้จริง หรือนายกอุ๊งอิ๊งจะว่าอย่างไร นี่คือสันสตอแมนครับ อ่ะ เรามาสรุปความเรื่องรัฐมนตรีหัวกล้วย ตัวนี้กันหน่อยครับ ปัญหาราคาข้าว เป็นปัญหาที่ยืดเยื้อยาวนาน เกิดได้แก้ได้และแก้ไม่ได้มาเป็นระยะระยะระยะ ข้าวปลูกเท่านี้ทุกปีละครับ รู้อัตราการปลูกอยู่ หน้าที่ของรัฐมนตรีคือ หาตลาดครับ ตลาดข้าวที่เป็นตลาดใหญ่ไม่ใช่ตลาดในประเทศ ตลาดในประเทศเราก็รู้อัตราการบริโภคอยู่แล้ว ถ้าไม่โง่ไม่ใช่วัวไม่ใช่ควายเกินไป ก็เอาปริมาณการปลูก ลบด้วยปริมาณการบริโภคในประเทศ ก็จะพอรู้คร่าวๆว่ามันจะมีข้าวจำนวนหนึ่งซึ่งต้องหาตลาดรองรับ รัฐมนตรีที่ไม่ควาย ก็จะต้องบริหารบนสมการนี้ พอจะหาตลาดรองรับก็ดูสถิติย้อนหลังสิว่าลูกค้าเราอยู่ที่ไหน แล้วไปเจรจาตรง เจรจาผ่านทูตพาณิชย์ก็ได้ และต้องหาตลาดใหม่ๆเพิ่มขึ้นด้วย แค่นี้เอง ไม่ใช่บอกว่างั้นก็ปลูกกล้วยกัน ปลูกกล้วยไม่ผิด แต่นามันปลูกกล้วยไม่ได้ ไม่ใช่ทุกที่มันจะปลูกกล้วยได้ปลูกกล้วยก็ยากเหมือนปลูกผมให้รัฐมนตรีนั่นแหละ ไม่ใช่ว่านาน้ำท่วมอยู่ไปปลูกกล้วยควายเอ้ย หัวกล้วยจริงๆมึงอะ กล้วยมันก็ต้องขึ้นในดินที่เหมาะกับมันน้ำที่เหมาะกับมัน ไม่ใช่ชาวนาทุกแปลง จะหันไปปลูกกล้วยได้ ถ้าเราจะทำตลาดกล้วยก็ทำ มันจะมีเกษตรกรจำนวนหนึ่งที่จะมีรายได้ดีขึ้นซึ่งเราดีใจเรายินดี แต่รัฐมนตรีต้องเข้าใจ ว่าปลูกกล้วยกับปลูกผมยากเท่ากันในนาที่เป็นที่ลุ่ม เข้าใจไหม หาความรู้บ้างนะ ว่ากล้วยมันปลูกที่ไหนได้ปลูกทุกที่ที่ปลูกข้าวได้ไหมไม่ได้ จะเป็นรัฐมนตรีหรือจะเป็นควายไปไถนาให้ชาวนาเขาต้องเลือก เป็นรัฐมนตรีต้องไม่เป็นควาย ถ้าจะเป็นควายไม่ต้องเป็นรัฐมนตรี ส่งเสริมเลยเรื่องปลูกกล้วยเนี่ยเห็นด้วย แต่คุณต้องรู้ว่าต้องไปส่งเสริมใคร ชาวนาทุกคนทุกแปลงนาทุกแปลงมันปลูกไม่ได้ มันได้บางแปลง มึงก็ฉลาดหน่อยเถอะเวลาจะแนะนำ วันถัดมาบอกว่าอยากให้คนไทยกินข้าวเพิ่มขึ้น ไอ้ควาย คนนะเว้ยไม่ใช่ปลวกไม่ใช่มอดวันๆนั่งแดกข้าวอย่างเดียว ก๋วยเตี๋ยวเขาก็กิน มักกะโรนีเขากินสปาเกตตี้เขากิน ขนมปังเขาก็กิน สำหรับผู้บริโภคแล้วคำว่าข้าวมันคือคาร์โบไฮเดรต ไอ้เปรตเอ้ย และทุกวันนี้ปัญหาสุขภาพของคนมันเกิดจากการบริโภคคาร์โบไฮเดรตทั้งข้าวและน้ำตาลเกิน กูคนหนึ่งที่เป็นอย่างนั้น แล้วมึงจะมาบอกให้กูแดกข้าวเพิ่มขึ้นเพื่อช่วยชาวนามึงบ้าเปล่า สมองเหรอ สมองหรือหินตาหินยายที่อยู่ในกะโหลกมึงอะ แนะนำอะไรก็ปัญญาอ่อนชิบหาย แล้วจะมาเป็นรัฐมนตรี ไอ้ห่าน